โลกคือโลกละครที่เราต้องแสดงต่างลีลากันไปอยู่บนโลกที่กว้างใหญ่ บทคนจนคนรวย บทคนสวยดูแพงแกล้งแสดงกันไป แต่สุดท้ายก็ต้องจบไม่มีใครรู้หรอก เราไม่มีทางรู้หรอกว่าอนาคตนั้นมันหน้าตาเป็นอย่างไร พรุ่งนี้จะมืดดับจากที่มีชีวิตอยู่ เราไม่มีทางรู้ว่าลมหายใจจะหมดไป เมื่อไหร เราเกิดมาเป็นคนจะสับสนอะไร บางคนยังมีไฟแต่ไม่กล้าที่จะทำ แต่ที่มันรุนแรงจะไปสู้อะไร กับดวงไฟในใจที่เดือดดาลไม่มีดาว ไม่มีใครรู้หรอก เราไม่มีทางรู้หรอก ว่าไอ้อนาคตนั้นมันหน้าตาเป็นยังไง หัวใจต้องแข็งแกร่งสุดท้ายคนที่ยิ่งใหญ่กว่าที่จะชนะเขาต้องพ่ายแพ้มาเท่าไร เท่าไร เปิดหูเปิดตาต้องไขว่คว้าอยากได้อะไร อย่างน้อยเปิดใจแต่ไม่คุ้มก็ยังได้เรื่องราวรสชาติชีวิตแปลกใหม่ถึงมันจะเพี้ยนแตกต่างลิขิตเส้นทางหัวใจให้เราได้เลือกเองรสชาติความรักสุดห่วยพบเจอแต่พวกจิตป่วยแค่ทำตามใจอย่าไปทำตามใครให้ปวดหัวเรื่องราวชีวิตสุดเด็ดให้เธอได้เขียนให้เสร็จผู้ชนะ ผู้ชนะ แม้มันจะต้องเจ็บปวดก็ยังมีเรื่องไปอวดผู้ชนะ ผู้ชนะใจตัวเอง เปิดหูเปิดตาต้องไขว่คว้าอยากได้อะไร อย่างน้อยเปิดใจแต่ไม่คุ้มก็ยังได้เรื่องร รสชาติชีวิตแปลกใหม่ถึงมันจะเพี้ยนแตกต่างนี่คือเส้นทางหัวใจให้เราได้เลือกเองรสชาติความรักสุดห่วยพบเจอแต่พวกจิตป่วยแค่ทำตามใจอย่าไปทำตามใครให้ปวดหัวเรื่องราวชีวิตสุดเด็ดให้เธอได้เห็นพิเศษผู้ชนะ ผู้ชนะ แม้มันจะต้องเจ็บปวดก็ยังมีเรื่องไปอวดผู้ชนะ ผู้ชนะใจตัว ผู้ชนะใจตัว ไม่มีใครรู้หรอกเราไม่มีทางรู้หรอกว่าในอนาคตมันหน้าตาเป็นยังไง ไม่มีใครรู้หรอกเราไม่มีทางรู้หรอก
สวัสดีครับ Facebook Live Trader Trade Trader Talk Power by Markets4You นะครับ Broker Markets4You นะครับ Broker ที่ เปิดให้บริการมากว่า 18 ปีนะครับ คว้า 35 รางวัลในระดับสากลนะครับ ท่านสามารถเทรดด้วยสเปรดต่ำสุดนะครับ เริ่มต้น 0.1 pip นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันฟีเจอร์หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Copy Trade นะครับ Support 24 ชั่วโมงนะครับ สนใจนะครับ ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับ วันนี้นะครับจะเป็น ไลฟ์ของวันศุกร์ที่ 12 ธันวาคมนะครับ 2568 นะครับ ก็ราคาทองคำนะครับ เมื่อวานนี้เรียกว่า หวาดเสียวนะครับ แต่ว่าในที่สุดก็เข้าเป้านะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ราคาทองคำเนี่ยได้มีการ โดยรวมนะครับ ในภาพรวมเขามีการเบรกโครงสร้างนะครับ โครงสร้างหนึ่งซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ ก็หลังจากที่เริ่มต้นมาเนี่ย1ธันวาคมนะครับ มีการเคลื่อนที่เป็น sideway จนในที่สุดเนี่ยเขาสามารถหลุดช่วงของ sideway ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ เราเทรดได้ตามแผนการเทรดของเรานะครับ เข้าเป้าเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้มันจะเป็นยังไงต่อนะครับ โบรกเกอร์ Markets4You นะครับ ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นหลากหลายนะครับ ที่แนะนำเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ 50% นะครับ เป็นเครดิตโบนัสนะ ตัวนี้ก็ เวลาที่ท่านฝากเงินนะครับ ท่านได้รับเงิน top up นะครับ เป็นเครดิตโบนัสเนี่ยไปอีก 50% นะครับ รับได้สูงสุด 5,000 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ รายละเอียดเนี่ยนะครับ อยู่ในลิงก์นะครับ เข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้เลยครับ โบนัสเงินฝากครั้งแรก 50% นะครับ ก็สมมตินะครับ ฝาก 100 เหรียญนะครับ ได้เครดิตโบนัส 50 เหรียญ เป็นเครดิต margin นะครับ เอาไปใช้เทรดใช้ลากได้นะครับ ถอนไม่ได้นะครับ อันนี้ แต่ว่าในการฝากเงินครั้งต่อไปนะครับ ท่านก็ยังได้รับโบนัสอีก 20% นะครับ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ จน Accumulate หรือว่าสูงสุดนะครับ ท่านสามารถได้โบนัสได้สูงสุด 5,000 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์เลยนะครับ โปรโมชั่นที่ 2 นะครับ free swap แบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ เทรดแบบ ปลอดค่า swap นาน 6 เดือนนะครับ เริ่มต้นก็ตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้วนะครับ 1 พฤศจิกายนนะครับ ตัวนี้นะครับ เทรดใน 50 สินทรัพย์ที่ร่วมรายการนะครับ ไม่จำกัดเงินฝากขั้นต่ำ ไม่กำหนดปริมาณการเทรดนะครับ ก็เงื่อนไขง่ายๆนะครับ เราก็เปิดบัญชีใหม่เท่านั้นนะครับ เทรดเดอร์ใหม่เปิดบัญชีใหม่แน่นอนนะครับ เทรดเดอร์เก่าก็ไปเปิดบัญชีใหม่แล้วเลือก free swap นะครับ เข้าไปที่ Trader Room นะครับ รายละเอียดง่ายๆเพียงเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูว่าเมื่อวานนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะดูในเรื่องของข่าวจาก investing.com ก่อนนะครับ เราดูเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็ข่าวโดยรวมโดยสังเขปเนาะไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นตัวกระตุ้นนะครับ หรือว่าตัว ส่งผลต่อโครงสร้างพฤติกรรมราคามากมายนักนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่มันเขาเรียกว่า carry forward มาจากคืนวันพุธต่อวันพฤหัสนะครับ หลังจากที่เฟดปรับลดดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็เชิงนโยบายเนี่ยนะครับทำให้ราคาทองคำนะ ด้วยเทคนิคด้วยนะครับ เรามองเห็นว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงก็ได้เทรดกันไปตามแผนนะ ราคาเนี่ยสามารถขึ้นถึงเป้าหมายนะครับ 4260 โซน 4260 ที่เป็นแนวต้านนะ แล้วก็จริงๆเนี่ยทะลุขึ้นไปด้วยนะครับ แต่ว่าทะลุไปแล้วนะครับ วันนี้เราทำยังไงกันต่อนะ วันนี้นะครับข่าวจาก investing.com หรือว่าข่าวในตารางเนาะ เมื่อวานก็ได้เกริ่นไปว่า ก็จะมีนะครับ Great Britain Pound นะครับ เงินปอนด์ของสหราชอาณาจักรเนาะ GDP ออกมานะครับลบ 0.1%ต่ำกว่าที่คาดการณ์นะครับ แล้วก็บ่าย 2 โมงเช่นเดียวกันที่เพิ่งผ่านไปเนาะตัวอัตราเงินเฟ้อของเยอรมันนะครับ ตัวเลขประกาศออกมาตามการคาดการณ์นะครับสำหรับตัว month on month ลบ 0.2%นะครับแล้วก็ตัว year on year นะครับ 2.3% นะครับส่วนช่วงกลางดึกเนี่ยไม่มีอะไรนะครับนอกจากข่าวของ <coughs> Canadian Dollar นะครับ Building Permit กับ Wholesale Sale นะครับการ ค้าส่งนะครับ Wholesale นี่คือการค้าส่งของแคนาดาก็ไม่มีผลต่อ US Dollar หรือว่าตัวพฤติกรรมราคาทองคำของเราเนาะก็ ทีนี้นะครับตัว ข่าวในตารางเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่มีตัวที่มันกระตุ้นโครงสร้างราคานะครับ สิ่งที่เราจะไปดูก็คือโครงสร้างในเชิงเทคนิคนะครับ ว่าโครงสร้างราคาทองคำเนี่ยนะครับที่เราติดตามกันเนาะจริงๆเนี่ยนะครับสินทรัพย์ต่างๆนะมันมีหลากหลายมากมายเนาะไม่เฉพาะตัว ราคาทองคำนะครับ มันมีสินทรัพย์อื่นด้วยนะครับ แต่ว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่จะบอกว่า volatile สูงนะครับ หรือว่ามีความผันผวนสูงนะครับ ซึ่ง การที่มันเกิดความผันผวนสูงนะครับ แน่นอนเนี่ยมันจะสร้าง opportunity หรือว่าโอกาสให้เราเนาะเพราะว่าการเทรดเนี่ยมันไม่ใช่การซื้อหุ้นนะซื้อหุ้นเนี่ยมันจะต้องแบบเก็บนะครับสะสมหุ้นลงนะครับ เข้าช้อนซื้อนะครับ แล้วก็ไปขายในช่วงที่ราคามันสูงๆนะครับ แต่ว่าเทรดเดอร์นะครับเราใช้ความผันผวนนะครับ ความแตกต่างของราคานะครับ สิ่งที่เราเทรดทุกวันนี้นะครับมันคือ CFD นะครับหรือว่า Contract for Difference นะครับ เพราะฉะนั้น ความแตกต่างของราคานะครับไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะครับถ้ามันมีความแตกต่างของการขึ้นหรือลงมากนะครับความผันผวนมากก็ทำให้เกิดโอกาสในการเทรดเนี่ยได้อย่างดีเนาะเราสามารถเก็งกำไรหรือว่า เลือกเทรดได้ทั้ง2ทิศทางนะก็ตัวนี้ก็แตกต่างจากหุ้นนะครับ เราดูโครงสร้างราคาทองคำนะครับตอนนี้ก็มาได้ประมาณเกือบ ครึ่งเดือนนะครับวันจันทร์ก็จะเป็นครึ่งเดือนของเดือนธันวาคมแล้วนะครับปกติเนี่ยเดือนธันวาคมนะครับผมก็จะ เกริ่นไปคร่าวๆอยู่แล้วเนาะว่า โดยโครงสร้างเนี่ยนะครับรายเดือนเนาะหรือว่าโดยทั่วไปเนี่ยเดือนธันวาคมซึ่งจะบอกว่ามี วอลุ่มการเทรดน้อยนะครับส่วนใหญ่นะครับแบงก์อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการ <coughs> ปิดนะครับปิดงบประมาณนะครับหรือว่า prop firm อะไรต่างๆพวกนี้นะครับมันทำให้กองทุน hedge fund อะไรต่างๆเนาะไม่ได้มีการเอาเงินใหญ่นะครับหรือว่า smart money เนี่ยมา อยู่ในตลาดมากมายนักนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอาจจะเป็นช่วงนู่นเลยหลังครึ่งเดือนของเดือนมกราคมนะครับทำให้ช่วงนี้นะครับช่วงธันวาคมเนาะวันหยุดคริสต์มาสนะครับวันหยุดปีใหม่มันก็จะเป็นเทศกาลวันหยุดแล้วก็ชาวยุโรปหรือว่าต่างประเทศนะฮะชาว ตะวันตกเนี่ยเขาก็จะเป็นส่วนใหญ่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆก็ทำให้โครงสร้างพฤติกรรมราคาอาจจะไม่ได้มีการ movement ที่สำคัญมากมายนักนะครับเดี๋ยวเราติดตามดูนะครับว่าเดือนนี้นะครับที่มีการปรับขึ้นมานะครับจากราคาเปิด 4226 เนาะปัจจุบัน 4287 ก็ปรับขึ้นมาประมาณ60เหรียญโดยประมาณเนาะเขาจะไปจบอยู่ที่ตรงไหนนะครับในโครงสร้างของกรอบเวลาสัปดาห์นะครับตอนนี้มันเริ่มเป็นเค้ารางของสิ่งที่ผมได้บอกขึ้นแล้วนะครับว่าสัปดาห์นี้นะหลังจากที่เราดูเนี่ยโครงสร้างของ 2-3 ครั้งนะครับจริงๆมันเป็นโครงสร้างของ Trend Connector นะที่มันเป็น ตัวแท่ง Indication Bar ตรงนี้นะครับ2ครั้งนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็ forecast หรือว่าเรียกง่ายๆนะครับแปลเป็นไทยว่าเดาว่าสัปดาห์นี้มันจะปรับตัวขึ้นในลักษณะของสีฟ้าประมาณนี้นะครับโดยมี boundary หรือว่ากรอบแนวต้านของเราอยู่ประมาณ 4386 ซึ่งเป็นตัว all time high นะครับจุดสูงสุดตลอดกาลของเราก็ มองว่าเป็นไปได้นะวันนี้วันศุกร์แล้วอาจจะไม่ได้มีแรงหรือว่ามีอะไรมากมายนะครับคาดว่าจะไม่มีอะไรมากระตุ้นไปมากกว่านี้นะเพราะว่าข่าวตารางก็น้อยนะครับแล้วก็ โดยโครงสร้างอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นเกิดขึ้นอยู่มันก็คือผลกระทบของการปรับลดดอกเบี้ยของสหรัฐนะครับ ก็ดูนะครับวันเดือนสัปดาห์นี้อาจจะขึ้นไม่ถึงนะครับแต่ว่าสัปดาห์หน้านะครับมันก็ผมว่ามีใกล้เคียงนะ4385นะโดยรวมนะครับยังเป็นในเชิงบวกหรือว่า positive เนาะราคาทองคำเนี่ยสินทรัพย์ ที่ ให้ ความมั่นคงจะบอกว่ามั่นคงไหมก็ เขาเรียกว่า safe haven นะครับดูแล้วลงทุนแล้วปลอดภัยเนี่ยมันก็จะอยู่ใน ตัวพฤติกรรมราคาทองคำนะครับหรือว่าสินทรัพย์ทองคำนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราดูในกรอบเวลารายวันต่อนะครับกรอบเวลารายวันนี่ ก็ปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ตัว Middle Band ค่าเฉลี่ย 20 วัน Simple Moving Average นะครับของกรอบเวลารายวันเนี่ยอยู่ที่ 4170 โดยประมาณนะครับแล้วก็ EMA นะครับซึ่งมีการ Exponential Moving Average นะครับของ20 วันเนี่ยขยับมาอยู่ที่ประมาณ 4183 เนาะโดยรวมนะครับเราจะเห็นว่ารายวันเนี่ยนะครับเขามีการเบรกโครงสร้างมาอีก1 step แล้วนะครับ1 step แล้วนะครับหมายความว่ายังไงนะครับเดิมเนี่ยเราจะมีโครงสร้างประมาณนี้นะครับเป็นลักษณะของคล้ายๆกับ flag นะครับ flag ก็คือ รูปธงนะครับตรงนี้นะครับ แนวต้านนะของวันที่1ธันวาคมนะครับวันที่5ธันวาคมแล้วก็ช่วงของวันที่10โครงสร้าง flag ประมาณนี้ นะแล้วเรามีขาธงนะครับมี ตัว flagpole นะครับหรือว่า ช่วงเทรนก่อนหน้าเราขึ้นมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้มีการเบรกโครงสร้าง channel หรือว่า flag หรือว่า ตัวนี้ขึ้นไปแล้วนะครับเราสามารถนะครับ สันนิษฐานนะครับสันนิษฐานว่าโครงสร้างมันมีโอกาสเป็นไปณขณะนี้เลยเนาะเพราะว่าโดยทั่วไปพอมัน break flag เนี่ย flag ซึ่งเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวเชื่อมต่อเทรนนะครับหรือว่า trend connector เนาะที่มันเริ่มตั้งแต่ช่วง1วันที่1ธันวาเนี่ยนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงที่วิ่งกิน SL เรามาอยู่หลายๆวันเนาะจนกระทั่งเมื่อวันพุธกับวันพฤหัสนี่แหละนะครับที่เราสามารถ เทรดได้แบบว่าคาดการณ์นะครับกะเกณฑ์ทิศทางราคาได้อย่าง น่าจะใกล้เคียงนะเพราะว่าราคาเนี่ยสุดท้ายแล้วสามารถเบรกโครงสร้างตัวนี้ได้นะครับฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้นะครับจุดที่อาจจะมองว่าเป็นแนวรับเนาะถ้าดูเนี่ย ในกรอบรายวันนะอยู่ประมาณสัก 4230นะก็ไอโครงสร้างตรงนี้นะครับ ของ flag ของ flagpole นี่เรามองว่าน่าจะขึ้นไปได้ต่อนะเดี๋ยวเราเอา อันนี้เป็นโครงสร้างของ รายวันแล้วกันเนาะ รายวันเนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะขึ้นไปไหมเราค่อยติดตามไปทีละ step นะครับสำหรับตัว flag นะครับดู upper band นะครับ upper band หรือว่าแนวต้านนะครับของเทรนขาขึ้นปัจจุบันอยู่ประมาณสัก43 43 42นะครับสักครู่นะครับขออนุญาตรับสายประมาณสักหนึ่งที ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ครับผม ก็ช่วงใกล้ๆครบรอบ โทษทีนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออภัยนะครับ พอดีมีด่วนนะครับ ทีนี้ตัวโครงสร้างที่ทำราคาทองคำเนี่ยนะครับ ก็มีการเบรกโครงสร้างมาแล้วเนาะตอนนี้ราคาเคลื่อนที่เข้าสู่ตัว จะบอกว่าโซนทางด้านบนนะครับ ผมบอกแล้วนะครับ ราคาเนี่ยมันอยู่โซนทางด้านบนหรือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะ การเทรดเนี่ยเราจะเน้นโฟกัสในเรื่องของการ buy นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราได้เทรดได้ง่ายกว่านะครับ ราคาอยู่เหนือ middle band ค่าเฉลี่ย มันก็กฎของค่าเฉลี่ยนะครับ หลังจากที่ขึ้นมา test ขึ้นมาทดสอบเนี่ยนะครับ ทดสอบ mean สักพักมันก็จะเคลื่อนที่ออกไปนะครับ ตอนนี้กำลังเคลื่อนที่ขึ้นนะครับ ดู RSI นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ระดับประมาณสัก 68%นะครับ แต่ว่ายังไม่มีเรื่องของ divergence อะไรต่างๆนะครับ ดูนะครับ ดูกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้อันนี้เป็นกรอบของกรอบเวลารายวันนะครับ พอดูกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมง เมื่อวานนี้นะครับจำได้นะครับ ผมให้ แนวทางการเทรดไปนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็คือเทรดไอเดียของตัวกรอบเวลา 1 ชั่วโมงนั่นแหละนะครับ เราจะมีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมให้ประมาณ 4216 นะ แนว buy จุดแรกของเรานะ 4216 ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรามอง target นะ มี 2 แนว แนวแรกอยู่ประมาณ 4236 นะครับ แล้วก็แนวที่ 2 4260 เนาะ SL เราวางช่วง ถ้า 4,200 นะครับ 4,200 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ราคาลงไปนะครับเกือบ SL เหมือนกันเนาะ ลงไปที่แท่งของตอนบ่ายโมงเนี่ยนะบ่ายโมงถึงบ่าย5โมงเย็นเนาะ ลงไปที่ low อยู่ที่ 4204 นิดๆนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ก็ปรับขึ้นนะครับ ปรับขึ้นนะครับ ทะลุ ถึงแนวต้านไม่พอนะครับ ถึงเป้าหมายไม่พอเนาะ มีการปรับตัวมาถ้าเรามองจากจุด entry ราคาเคลื่อนที่ไปปุ๊บ 43 เหรียญเนาะ risk reward ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 2.75 ราคาจริงๆเนาะ ถ้าใครแบ่งปิดแล้วถือต่อตอนนี้ขึ้นมาอยู่ประมาณrisk reward ประมาณ 4.75 แล้วนะครับ มาอีกเยอะเลยนะครับ เป็นไปตามที่เราคาดการณ์เนาะ แล้วก็ในภาพใหญ่นะครับ ภาพใหญ่ผมสรุปอีกทีนะว่าเขามีการ break block นี้มาแล้วนะครับ 4170 นะครับ บล็อกเดิมนะ ใครจำได้นะ ถ้าตามมาเรื่อยๆ 4170 แนวรับนะครับ แนวต้าน 4260 แถวๆนี้ ราคาก็ทะลุขึ้นมา พอทะลุขึ้นมานะครับ ผมก็ ประเมินว่านะครับจากประสบการณ์นะครับว่า ในขณะของการเคลื่อนที่ของราคาเนี่ยนะครับพอเขาเบรกได้1บล็อกนะครับเขามีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ไปได้อีก1บล็อกด้วยระยะเท่าๆกันเนาะระยะของเรานะครับ 4170 ถึง 4260 ประมาณ 90 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเพราะฉะนั้นระยะคาดการคาดหวังนะครับ projection ของเราเนี่ยก็ประมาณ 4350 นะแถวๆนี้นี่คือตัวแนวต้านของ จะบอกว่าอะไรไม่ใช่แนวต้านนะผมมองว่ามันคือ target นะครับ target ของการเคลื่อนที่ ของตัวราคาทองคำรอบนี้นะตอนนี้ก็ถ้าเราดูชุดนี้ล่าสุดเนี่ยนี่คือการแรลลี่ขึ้นมานะครับตรงนี้ consolidation กำลังจะยืดอีกหนึ่งขาละนะครับถ้าเราลองวัดดูนะอันนี้เราแบบคิดเข้าข้างตัวเองนิดนึงนะนี่คือสวิงนะสีมันอาจจะเข้มไปนิดนึงปรับสีหน่อยนะครับ ปึ๊บเอาซีดๆลงหน่อยนะ สวิงนี้นะปึ๊บแล้วก็ตอนนี้กำลังเบรกเนี่ย ไม่มันช่างพอดีซะเหลือเกินนะเราจะเห็นว่าขาตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับล่าสุดเนี่ยมันน่าจะดูแล้วมันน่าจะจบ consolidation ตรงนี้แล้วไหมนะครับสามเหลี่ยมนะตัวสามเหลี่ยมก็เป็น trend connector เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้เป็นช่วง rally นะครับหรือว่าช่วงที่เกิด impulse ช่วง สองสามแท่งที่ผ่านมาเป็นเขาเรียกว่าช่วงของ corrective หรือว่า accumulate สะสมแรงแล้วก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะยืดไปนะครับต่อเนื่องเลยนะครับCH นะครับ เรา ตอนนี้ แนวรับวันนี้นะครับให้ไว้2อันนะครับ4260เนาะซึ่งเป็นแนวย่อบายเมื่อเช้าเนี่ยย่อมาไม่ถึงแต่ว่าผมไม่ได้ให้สูงกว่านั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปอยู่กลางทางนะครับบายแล้วสุดท้ายราคาตกลงเนี่ย เราจะไม่สบายใจซะเปล่าครับจุดที่2นะครับจุดบายวันนี้ที่ให้ไว้เมื่อเช้าก็คือ4245เนาะก็จะมีจุดที่ น่าสนใจสำหรับการพิจารณาบายนะครับ2แนวนะ4245แล้วก็4260ยังไม่ชัวร์นะว่าสุดท้ายราคาเนี่ยแท่งปัจจุบันนี้มันจะขึ้นไปเลยหรือเปล่านะแต่ว่า ถ้าขึ้นไปเลยเนี่ยมันมองไปได้เรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้กำลังยืดเลยนะครับ4290ใกล้จะถึง43 4300แล้วก็4310แล้วเนาะที่มองว่าเป็น target ของการขึ้นเมื่อเช้านี้นะครับ แต่ก็ถ้าลงมายังไงยังมีจุดที่รับราคาอยู่นะครับ4260แล้วก็4245ดูกันต่อนะครับในกรอบเวลาที่เล็กลงนะครับสำหรับกรอบเวลา2ชั่วโมง2ชั่วโมงนี้ก็ ไปได้เรื่อยๆเนาะยังไม่มี divergence นะครับ ดู1ชั่วโมงนะครับ ทีนี้ระหว่างทางนะครับมีจุดไหนที่อาจจะต้อง ระมัดระวังไหมนะครับระหว่างทางก็คือผมบอกว่าราคามันจะขึ้นได้เรื่อยๆเนาะน่าจะถึงไป4250แหละนะครับแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีช่วง เมื่อกี้ ตรงนี้นะครับ 4,300 โดยประมาณนะครับ 4,300 โดยประมาณก็คือเส้นเนี้ยนะครับที่อาจจะเป็นแนวต้านอยู่นะครับที่ ป้องกันนะครับบล็อกการขึ้นของราคาเนาะซึ่งไม่มีอะไรแน่นอนแม้ว่าโครงสร้างเนี่ยตอนนี้มีการเคลื่อนตัวเป็นเทรนขึ้นชัดเจนเลยมีการเบรกสามเหลี่ยมกรอบสีแดงตรงนี้ขึ้นมาด้วยแต่ว่าถ้าเราบอกว่าโอเค อาจารย์นะครับหรือว่า เพจ Forex Trade Review เนี่ยบอกว่าราคามันจะขึ้นไป 4350 นะแต่ว่ามันจะมีแนวต้านอยู่นะครับเราบางทีเนี่ย จะมองว่ามองเป็น positive อย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะเราต้องมองว่าการเคลื่อนที่ของราคามันต้องไปทีละ step นะครับ step แรกนะครับมันก็ต้องมีการ ทะลุนะครับถึง 4,300 ก่อนนะครับ 4,300 ก็เป็นจุดแรกนะครับที่เป็นจะบอกว่าจุดออกของเราเนาะเผอิญเมื่อเช้าไม่ได้ลงนะครับแต่ว่าถ้าใคร buy อยู่เนี่ยช่วงแถวช่วงประมาณ 4,300 นะก็มองก่อนนะครับดูป้ายจราจรมากนะครับถามว่ามันมีต้านไหมมันก็พอมีเนาะเรามองเป็นจุดที่เป็นจุดที่ราคามัน drop อยู่ตรงนี้นะครับเมื่อช่วง ตุลาคม กลางประมาณวันที่21ตุลาเนาะจุดนี้มีการ drop แล้วก็เป็น rounding number ด้วยนะครับ 4,300 ก็มองไว้ก่อนนะครับแต่ว่าสมมุตินะครับว่าราคาเขาขึ้นไปแบบนี้เนาะทะลุ 4,300 ขึ้นไปนะครับยืนได้แบบนี้นะครับเราก็รอ เทรดต่อไปนะครับ follow buy ต่อไปคาดหวังระยะคาดหวังของเราก็ประมาณจุดนั้นเนี่ยก็ประมาณสักอีก50เหรียญนะจากช่วงถ้าย่อไป 4,300 แล้วนะครับยืดไปใกล้ๆ 4,350 ก็มีระยะให้เราเทรดอีกประมาณ 4,350 เหรียญ50 เหรียญ US ดอลลาร์เนาะก็ ไม่มีอะไรเนาะช่วงอ๋อมีอันนึงนะครับที่ผม อาจจะต้องฝากไว้นิดนึงนะครับก็คือเรื่องของ เราใช้ Fibo ลากมาเนาะสมมุติว่าเรามองว่า target ของเราเนี่ยขึ้นไป 4350 เนาะแล้วก็จุดที่มัน break out ขึ้นมา 4260 มันจะมีแนว 50% ที่ผมเคยบอกนะแนว 50% เนี่ยมันก็เป็นจุดที่ บล็อกราคานะครับหรือว่าแนวเป็นแนวต้านของราคาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โซนตั้งแต่ช่วงราคา 4 4 2 3 4298 นะครับขึ้นมาถึงประมาณ 4304 นะครับไอโซนเนี้ยนะครับจะเป็นโซน เฝ้าระวังนะครับสำหรับขา buy ที่ buy ขึ้นมาเนาะจุดนี้นะครับถ้ามันทะลุได้เราก็ไปต่อนะครับถ้ามันยังไม่สามารถผ่านแนวโซนสีแดงได้นะครับเราก็ รอดูก่อนนะครับว่า สมมุติ 4,300 ไม่ผ่านมันก็จะน่าลงมาน่าจะมีการปรับฐานหรือว่าปรับย่อลงมานะครับทดสอบมีนหรือว่าค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับเราค่อยมาหา เวนะครับ หาแนวทางในการ buy อีกทีเนาะซึ่งอ่ะถ้าสมมุติว่านะครับ ราคาขึ้นไป 4,300 ผมจะมีสมมุติหลายแบบเนาะผมไม่ได้มองยาวซะทีเดียวนะครับ เราจะเห็นว่าล่าสุดเนี่ยราคามีการดีดจากโซนนี้ขึ้นไปนะครับล่าสุดมีการดีดขึ้นจากแถวแถวช่วงที่มัน consolidation ตรงนี้เนาะปึ๊บนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้ามันไม่ผ่าน 4,300 นะครับ ย่อลงมานะครับ สมมุติว่าย่อลงมาปุ๊บ 4,300 ก็คือโซนสีแดงปุ๊บย่อลงมาแถวแถวนี้ 4,266 4,265 เนี่ย ก็จะเป็นจุดที่เรานะครับ น่าจะมอง buy อีกสักทีหนึ่งนะ ถ้าเป็นลักษณะของ swing trade เราก็จะ buy กลับไป high เดิมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็พอไปถึงจุดเป้านะ ถ้ามันมาแล้วลงแล้วมันขึ้นให้จริงๆเนี่ยถึงจุดเป้าตรงนี้นะครับ แบ่งปิดก่อนนะครับ แล้วค่อยเหลืออีกไม่รู้อะ0.1% 0. ไม่ใช่ 10% 20%เนาะแล้วก็เราไปดูว่ามันจะไปต่อทำแบบนี้ได้ไหมนะครับ โดยรวมทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับ ผมจะเชียร์ทางการ buy นะครับ แต่ว่าพอจะมีอะไรที่ให้เราพอมอง sell ได้ไหมนะครับ ก็มีนะครับ 4298 ถึง 4304 โดยประมาณนะ ให้จับตาไม่ใช่แบบว่าไปถึงแล้วก็ sell เลยนะโซนเนี้ยครับ อันตรายให้เราดูก่อนว่ามันมีการตั้งทรงไหมนะครับมันอาจจะไปเกิดตัว Quasimodo นะครับ อะไรแถวๆนี้นะครับ ก็มอง short กลับมารอให้มัน complete pattern ก่อนนะครับ หรือว่ามันจะเกิด double top นะครับ double top ก็อันตรายนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะเป็น range แล้วก็ขึ้นต่อได้นะครับ แต่ถ้ามันเกิดนะครับ เช่น head and shoulder นะครับ ในกรอบเวลา 1 ชั่วโมง อันนี้มีลุ้นเนาะ ถ้าราคามีการ break neckline นะครับ สมมุติว่า neckline อยู่ประมาณ 4,300 ปุ๊บนะครับ แล้วก็เราก็ sell กลับมาแบบนี้นะครับ swing trade นะครับ มันง่ายนะครับ ขอให้ถ้าตามเทรนเนี่ยเราอาจจะใช้ aggressive entry ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสวนเทรนนะครับ เราอาจจะต้องรอนะครับ รอนะครับ รอให้มันเกิด pattern ให้เกิดโครงสร้าง ให้มันเกิด price action ขึ้นมานะครับ ให้มันเกิดตัวพูดง่ายๆ ให้มันเกิด confirm entry ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยพิจารณาการเทรดนะครับ ก็ไม่สายนะครับในการที่จะเทรด มันมีโอกาสเกิดขึ้นทุกชั่วขณะนะครับแค่แต่ว่าเราจะรอได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ขา buy นะครับ จริงๆขา buy ก็ต้องรอนะ ถ้าตอนนี้ราคาขึ้นไปสูงมากๆแล้วนะครับ ระยะตอนนี้ไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับราคาทองคำนะครับ สวัสดีครับคุณนุกนะครับ พอดีไม่วันนี้มองกราฟอย่างเดียวไม่ได้ดูนะครับ ว่าใครทักทายอะไรมาบ้างนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ พบกับเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ จาก Market for You นะครับ เปิดให้บริการมากว่า 18 ปีนะครับ มีบัญชีเทรดนะครับ กว่า 3 ล้านบัญชีนะครับ ส่งคำสั่งซื้อไปแล้วกว่า 1.3 พันล้านคำสั่งซื้อนะครับ โบรกเกอร์ Market for You เนี่ยนะครับ ก็จะมี เรื่องของการ spread นะครับเทรดด้วย spread เริ่มต้น 0.1 pip นะแล้วก็มีข้อดีต่างๆมากมายนะครับ เปิดบัญชีง่ายนะครับแป๊บเดียวนะครับไม่เกิน 3-5 นาทีนะครับท่านสามารถเปิดบัญชีเทรดได้แล้วนะครับแล้วก็มีนะครับโปรโมชั่นนะครับที่บอกไปนะโปรโมชั่นตัวเครดิตโบนัส 50% นะครับรับได้เลยนะครับคลิกในลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์นะครับตัว pin comment นะครับรวมถึงนะครับตัวฟรี swap นะครับ6เดือนฟรีๆนะครับเทรดแบบไร้ค่า swap เพียงเทรดใน50สินทรัพย์นะครับไม่จำกัดเงินฝากขั้นต่ำไม่กำหนดปริมาณการเทรดนะครับ แล้วกลับพบใหม่กับ Trader Trade Trader Talk Power by Market for You ได้ในครั้งถัดไปขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรดสวัสดีครับ